โอเคผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องที่ติดตามรับชมทุกท่านนะครับผมวันนี้พบกับผมมังกรสล็อตครับผมมาเจอในเกม Bakery ครับผม บนซ่าวิดีโอนี้ผมสร้างขึ้นมาบันเทิงเพียงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาดเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะครับผม ทัดทาระทัดทาระทัดทามา ไม่พูดพร่ำทำเพลงครับผม จัดไปเลยครับผมเบส หนึ่งร้อย ซื้อไม่ได้ มันนี่ซื้อได้แค่เบส สามสิบนะครับผมสี่สิบได้ไหมเดี๋ยวดูก่อน สี่สิบซื้อไม่ได้นะเพื่อนนะสามสิบซื้อได้มา แม่จะเล่นซื้อเบสร้อยสักหน่อยมันไม่ให้ซื้อปัดท่อ โบ๊ะบ้านี่หน่อยโบ๊ะบ้าให้หน่อย มา สิบรอบหมุนครับผมซื้อเบสสามสิบบาท ไม้เดียวขอแตกบึ้มบั้มซัมเบเลเฮเลยไหม คืออะไรว่าบึ้มบั้มซัมเบเฮครับผม โจ๊ะเขาให้ว่าวไปหนึ่งดอก โจ๊ะก็ให้ว่าวไปอีกหนึ่งดอกป้าจิโท โจ๊ะ เออมา เออสวยครับผม มีวาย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 ยังไงโอ้ what the fuck มีวายไม่ได้ใช้ ทัดทาทัดทาทัดทัดทามา เพรียเงียบปั๊บเงียบปั๊บ สวะเขาให้ สวะเขาให้ สวะเขาให้บอกมีครับผมไม่สวะเลย เอาเพิ่มรอบไป โอ้ยคูณสิบห้าเราจะจ่ายไหมเนี่ยหัวใจแถวหนึ่งเพื่อน เออสวย อือยังครับยังยังอีกสามรอบหมุนครับเพิ่งได้เจ็ดร้อยเองว่ะ ซื้อตั้ง สองพัน ฝาบาทพุทโธ อย่าบอกนะให้แค่นี้นะ เกลือนะเกลือนะเฮ้ยสุดท้ายว่ายังไง อีหยังวะ โอ้โหได้มาเจ็ดร้อยสิบเอ็ดบาทมันเกลือจัง บักป้าบ โอ้ แม่งเกลือเกิน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวต้องเบสหาฟรีเกมครับผม ทุยมา เบสห้าสิบครับผมมา มีวายมีวายอ่ะได้ใช้นะเนี่ยสวย เออนั่นแหละนั่นแหละแล้วมีคูณแล้วไง ไม่ไหลต่อวะ ไปตามหาฟรีเกมครับผม อือ เออสวย มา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  ลงมาเลยก็ได้ฟรีเกมแบบโธ่อย่าลีลาดิวะ เออมา สวยครับผม แม่ ที่อยากให้ลงไม่ลง scatter นะผม ไป สามสิบหมุนไป เออ ปล่อย auto ดูบ้าง มีคูณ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 ไม่ได้ใช้ครับผม โชโช ช็อกโกแลตอุ้ย สวยงามโอ้โห ช็อกโกแลตไม่มาครับผมเป็นเค้กแทนนะครับผม มากก็ให้ มับก็ให้ มับก็ให้โอ้โหไม่มับ แหมเดี๋ยวก็จะมับให้ครับผม อุ้ยสวยอยู่สวยอยู่ไหลก่อนไหลก่อนโอ้โหไม่ไหลให้เลย ห้าสิบหมุนเบสห้าสิบ มันจะซ้ำใดว่า มีโอกาสบวกหรือเปล่าวะ เออ เออเค้กมา เค้กมาสิเค้กวายก็ได้เค้กก็ได้มา โอ้ย วายก็ได้เค้กก็ได้เอ้ย เอ้ย เกือบดี โอ้โหมาตอนนี้นะเค้กไม่มีตัวคูณ สวยหัวใจมาแถวหนึ่งเพื่อน มับไม่มา ขอสักทีนะ
พรุ่งนี้แม่จะไปอยู่ด้วยไหม แม่จะไปไหมอ่ะ
เดี๋ยวถามแม่ตอนเช้า มามา เขียวมาสวยครับผม ใบ cover นะใบ cover ครับผม เออยังได้อยู่อุ้ยอุ้ยอุ้ยเค้กโดนไหมเค้กเค้กเค้กโดนไม่โดนเค้กครับผมสวยครับผมแล้วมีไวน์เอออย่างนั้นเละลั่นลั่นครับผม ลั่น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 เออต้องอย่างนั้นดิ สวยๆครับผม โป่งให้สี่พันแปดโอ้ยเบ็ดห้าสิบไหลเองครับผม จุกๆไป เออไม่ต้องอย่างนั้นว่ะ เอาดิ ไม่เข้าครับเบ็ดเบ็ดเอาไม่เข้าเบ็ดเอา อยากได้กำไรสักหมื่นเนี่ย ขยับเบสเลยครับผมมาเบสร้อยไปห้าสิบหมุนห้าพัน <laughs> มา ลองดู เจี๊ยเขาให้เจี๊ยเขาให้ ขอให้ไหลแบบเมื่อกี้หน่อยได้ไหม เจี๊ยเขาให้เจี๊ยเขาให้ครับผม เรานะเจี๊ยนะผมมีวายมีวายสวย มีวายสวยครับผมอย่างนั้นแหละเอ้ามีวายแถวสาม ไหลๆเออเบาเกิน โผล่แถวหนึ่ง วับ สัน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 โอ้โห เจอเบ็ดร้อยเข้าไปเป็นไงค้างเลยครับผม เอาค้างเฉย เออเกือบดี มันจะขาดทุนไงไม่รู้ว่า โลภมากหรือเปล่าครับผมแต่ไม่รู้ครับผมจะเข้ามาแล้วบันเทิงแน่นอนครับผม สักทีเถอะ เข้าก็เจ็ดซื้อเจ็ดพันห้ามันไม่ซื้อมันซื้อไม่ได้ครับผมต้องเบสเอานะ โอ้โหได้สิบบาทตึง ตึงเกิน จัดหนักจัดเต็มครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยคูณหกแล้วคูณหกคูณหกไงโอ้โหไม่ไม่ไหลวะ มีอาการดีเรย์อย่างเห็นได้ชัดครับผม สวย มีวายมีวาย อุ้ยแจ๋วครับผม อย่างนั้นแหละ ไหลต่อสิเออสวย อ่าพันหก เหมือนได้คืนครับผม หัวใจมา สวยเออสวย แจ๋วแจ๋วเราแจ๋ว เอาไรต่อครับผมเออสวยครับผม ไปถอดเสื้อผ้ารอ มามา มา มาสิครับ เออ แม่เดี๋ยวแม่มาซัก
แม่
มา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 โอ้ไม่มาวะ มาอย่างเดียวไม่ไม่ยอมมา โอ้โห ตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวอุ้ยเรียบร้อยเข้าฟรีเกมเฉยครับผมเอ้ย bet ร้อย bet ร้อย โอ้โห มา โอ้ แตกสักหมื่นเถอะ bet ร้อยเนี่ย น่าจะได้นะ มาอย่าเก๊นะอย่าเก๊อย่าเก๊เพื่อนอย่าเก๊ขอร้อง ขอร้องเพื่อนเราขอร้อง เราขอร้องเพื่อนเออ อืมน้อยไปโอ้โหคูณเก้าแล้วคูณเก้าแล้ว เราขอร้องเจ้าอย่าว่าว นี่ bet ร้อยนะเธอ ประจานยันลูกบวชเลยนะ โอ้โห โอ้โหมีไว้ไม่ได้ใช้ ตัวเดียว มาหน่อยมาหน่อย bet ร้อยนะเว้ยมึงจ่ายแปดร้อยไม่ได้นะเพื่อน เออหัวใจมาก่อน โอ้โหอะไรวะ โอ้โหตึงตึง เออ cover มึบเออ cover ไหลไป สวยหัวใจไหลไปอุ้ยโดนหัวใจแน่ๆจังหวะนี้ หัวใจอู้โดนไปช็อตนี้คูณสามสิบเออแจ๋ว ไหลไปอีก เออเอาโดนัทเออ เอา ไหลไม่โดนไปเอาเอามาหัวใจอือหือมันไม่ลงมา โอเคนี่ก็พอแล้วนะครับผม เออ สวยๆไปครับผมจังหวะนี้ ตูมเข้าไปแปดพันห้าร้อยยี่สิบโหยคูณสี่สิบแปด อีกสักทีมา จ่ายมา โชว์โอ้โหทาง เสียดายเค้กไม่ลงนะเพื่อนนะ โอ้โหได้มา เก้าพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเบทร้อยนะเพื่อนนะ สวยอยู่นะเนี่ยกำไรหมื่นหนึ่งนะเนี่ยแจ๋วเลย อุ้ย กำไรหนึ่งหมื่นพอดีกว่าครับผมอื้อ สวย อ่า โอเคพอดีกว่านะครับผม อ่ะก็สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบคลิปนี้ผมก็ช่วยฝากกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์นะผมแล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ติดตามก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปของมังกรสล็อตผมสำหรับคลิปนี้กับเกม Bakery ผมก็ ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ